งานเยอะ
ทำงานเยอะช่วงนี้
ทำงานเยอะเลยถามว่ามีอะไรจะพูดถึง
ลำไยเกี่ยวอะไรอ่ะ
เธอกลับมาเธอกลับมาเธอกลับมา
แซวเล่นแซวเล่นแซวแซวแซว
โอเค ได้อยู่ เอาไปวันเกิดครับแอบเอาวันเกิด วันเกิดเลยเป็นไงบ้างครับเป็นทำอะไรมาบ้างวันเกิดที่ผ่านมา
ค่ะ ก็วันเกิด โอ้ยทำหลายอย่างเลยค่ะ เป็นวันเกิดที่แบบว่าประทับใจสุดๆก็ คือทำหลายอย่างเกี่ยวกับชีวิตเพราะว่าเรากำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่โปรงานอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ใช่คือเราหยุดไม่ได้อ่ะแล้วแม้แต่เป็นวันเกิดเราก็จะแบบทั้งโปรเจกต์ไหนจะทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อหรือว่าพาเที่ยวใน YouTube ใช่ไหมคะที่ขวัญกำลังจะทำหรือว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่หนูกำลังจะทำเป็นแบบเหมือนแพลตฟอร์มหนึ่งที่จะรวมทุกคนเอาของมาขายได้โดยที่เราแบบเหมือนช่วยกันนะคะแล้วขวัญจะเป็นคนขายของให้ทุกคนเองรวมกับยูซี่อย่างเงี้ยแล้วก็ ไปไหว้พระไปไหว้ท่านสมเด็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไปไหว้ เยอะมากค่ะพี่วันนั้น
แสดงว่าเป็นวันเกิดที่โตขึ้นมากจริงๆ
เป็นวันเกิดที่กลับมาที่บ้านคือไม่อยากจะ37เลยอะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้ารู้ว่าโตขึ้นแล้วคิดโปรเจกต์เยอะขนาดนี้นะ37อย่าไปคิดอย่าคิดว่า17พอ อย่าไปคิดว่าหนู37 หนูก็ไม่คิด
เรามี fake news แล้ว ระบบคอมพิวเตอร์ยังไงอะ
เอาแล้วเมื่อกี้มันเหมือนแบบว่าเศร้าๆไม่อยากพูดถึงมันคืออะไรเมื่อกี้แบบเศร้าๆวันเกิดมันเศร้ายังไง
อะ วันเกิดตกใจ
ตกใจ
ใช่ตกใจจน
ไม่เคย 37 มาก่อน
ไม่เคย37มาก่อน
มันใช่
ถ้าเคยก่อนนะแปลก
เคยรู้สึกแบบนี้ไหมว่าแบบว่าอุ๊ยตายแล้ว
มันเลยมาแล้ว
มันเลยมาแล้วมันนานแล้วค่ะ
เอาเลยแล้ว
ใจหายอย่างนี้เหรอใจหาย
ไม่แล้ว 37ปีนี้มันเหงาไหม
ไม่เหงาเลยค่ะ37ปีนี้ไม่เหงาเลยเพราะว่าเราวุ่นวายตั้งแต่เช้า
อ่
อ่
มีแฟ้มมี
า
า
เอกสารมีงานมีฮะเฮ้อฮะเฮ้ออะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่วาเลนไทน์จนถึงวันเกิดเรายังไงบ้างมันช่วงเวลามันเหงาไหมหรือว่ามัน
คือชีวิตทำคลิปอยู่นะแต่ไม่มีวันตัดลงเลยอะวันนั้นน่ะขวัญถ่ายคลิปไปแล้วว่าวันวาเลนไทน์หนูทำอะไรบ้าง มันสนุกสนานกับชีวิตเกินแต่ไม่มีเวลาตัดแล้วลง real time ว่าแบบเนี่ยชีวิตเราทำอะไรอย่างนี้อย่างนี้นะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่ขวัญอะไรของพี่ขวัญเนี้ย
ไฟ
ไป
เธอ
ไม่ไฟมันกระพริบ
อ๋อ
อาแสดงว่าวาเลนไทน์ก็คือโสดวันเกิดก็โสด
โสดสวยมากโปรดจีบได้เลย
เขาจะไม่กล้าจีบนะเพราะเรารวยมากทำหลายโปรเจกต์
ไม่เป็นไรก็เลี้ยงได้
ใช่
หมายถึงเราเลี้ยง
เลี้ยงได้เลยเหรอ
หมายถึงยังไงหมายถึงยังไง
เราเลี้ยงเขา
เอ๊ะ
มันจะเป็นล่ะ
ประกาศเลยคือขวัญจะเปย์แล้วเหรอ
มันจะเป็นสายเปย์เหรอลูก
เอา
เอา ก็เราไปได้เนอะ ก็เราไปได้
พูดแล้ว
ก็มีกำลังอ่ะไปได้
กลัวคนจะไม่กล้าเข้ามาจีบมาเพราะว่าเราสวยรวยมาก
ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาจีบมีแต่คนดิวงานอย่างเดียว
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
มีแต่ไม่เล่าให้ฟังหรือเปล่า
อ่ะทำไมเธอโป๊ะทำไมเธอโป๊ะ
แป๊บนึงทำไมช็อตอ่ะ
มีพี่รุธ
เออ
เราต้องตอบค่ะ
ไม่ได้ไม่พี่รู้ก็หนู
แป๊บนึง
เหนียวหน้าเหนียวโน
แป๊บนึง
แป๊บนึงอย่าเปลี่ยนเรื่องอย่าเปลี่ยนเรื่อง
แป๊บนึงขวัญ
ขึ้นมา
เงยขึ้นมาไฮดรอลิกขึ้นมาเรียบเรียงคำพูดใหม่
โน
นิ้วหน้าคืออะไร
หนูนิ้วนางยังว่างอยู่หนูถือว่าโส่ด
รักอยู
พี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะแต่งงานที่หมายถึงว่ามีแฟนหรือเปล่า
เออ
มองกลางลูก
หนูไม่มี
ไม่มีหรือไม่บอก
ไม่มี
ไม่มีหรือไม่บอก
เดี๋ยวหนูจะไปฮ่องกงแล้วถ้าหนูฟันว่าเป็นคนนี้หนูจะประกาศให้พี่ทุกคนรู้เอง
เดี๋ยว นี่เขาเรียกว่ามี
อะไรเนี่ย
เอาให้รอดนะ
งานหนังไม่ใช่งานแต่งงานค่ะ
ก็ยังไม่ได้ถามถึงเรื่องงานแต่งงานนี่ถามว่าโสดหรือไม่โสดพี่ไม่ได้ถามเรื่องการแต่งงานเลย
ช่วยช่วยช่วยเถอะ
ไม่มาไม่มา
เอาแสดงว่ามี
แต่ว่ามี
ใจเย็นขวัญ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 เราเป็นนางเอกเราเป็น
เราเป็นนางเอก
อ๋อ
นางเอก
โอเคโอเคโอเค
อ่ะไปฮ่องกงทำอะไรไปทำ
ดูลงไปก่อนได้ปะ
อ่ะขึ้นมาอ่ะ
คือแบบ
ไปฮ่องกงทำอะไร
ไปทำอะไร
พี่หนูไม่ใช่ตลกนะ
ฮ่องกงตั้งใจไปทำอะไร
ไปทำอะไร
ได้แดงหรือเปล่า
ไปใช่
เอ้า
ได้แดง
ก็ได้แดง ได้แดงขอเงินแล้วก็ขอคู่ด้วย แล้วก็ขอเงิน
ยื่นเล็บยื่นเล็บยื่นเล็บยัง
เขาน่ารักกับเรายังไงคนนี้คนนี้เขาน่ารักกับเรายังไง
เขาบอกว่าโทรพระแม่พระรัศมีใช่ไหมเราโทรทุก every พระเลย
แสดงว่าการไปฮ่องกงครั้งนี้คือเอาเล็บไปยื่นว่าคนนี้ผ่านหรือเปล่า
ใช่มีเล็บอยู่แล้วใช่ไหมมีเล็บอยู่แล้ว
ต่อหน้าเทพเป็นท่านสุริยันจันทรา
หรือยังไงหรือพาไปด้วยหรืออะไรยังไง
อี
ใช่พี่
เทพเจ้าหวังต้าเซียน
มองกลางค่ะ
แป๊บนึงหนูเพิ่งเริ่มคุยหนูยังไม่ใช่ขนาดนั้น
เขาต้องรอ
โอ้
มัน เขาน่ารักยังไงคนนี้เขาแบบเข้ามาทางไหนแบบน่ารักเรายังไง
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนมันไม่มีอะไรเลย
มันเริ่มจากอะไรมันเริ่มจากอะไรเริ่มคุยก็คือมีแล้ว
ดูหนังก่อน
ไม่ตอนแรกมันไม่มีอะไรตอนนี้มันมีแล้ว
เอาอย่างนี้ เอา
มันไม่มีดูหนัง
เอามี
ขอข้อมูลนิดนึงเด็กกว่าหรือแก่กว่าหรือคนในหรือนอก
แก่กว่า
ในใน
นอกหรือในวงการ
วงการในวงการ
อะไรเนี่ย
เขินไม่ร่วง
ไม่ได้
เขินไม่ร่วงแล้ว
เอาจริงๆขวัญเป็นนักแสดงทำไมขวัญดู
แล้วเป็นนางเอกนะเว้ย
โอ้
พอแล้ว
ไม่งั้นพี่ถามเลย
นอกวงการในวงการ
ทำไมครั้งนี้ถึงเปิดใจ
หนูไม่ได้เปิดใจ
เขามาจีบเหรอเขามาจีบ
แต่พวกพี่อ่ะ
พี่
หนูสับสน หนูก็เลยพูดผิด
สับสนอะไร แล้วยังไงเริ่มคุยไม่บอกว่าเริ่มคุยเมื่อกี้บอกว่าเริ่มคุยนะเมื่อไหร่
พี่ขวัญ หนูทำงานหนักมากหนูเครียดบางทีหนูก็พูดผิดไปบ้างอย่าถือสาหนูเลยค่ะ
ไม่แต่มันผิดหลายประโยคไง
มัน
อ่ะสรุปก็คือ
เริ่มคุย
มีคนคุย
อายุมากกว่า
ที่เด็กกว่า
คือเป็นพี่ที่ดี ใช่แต่ว่า
แวดวงไหนอะ
ฮะ พี่ยังไม่ใช่แฟ
โอเค
น
ก็ไม่ได้ว่า
เห็นขวัญมีคนคุยพี่ก็สบายใจเดี๋ยวพี่ติดตามซีรีส์ต่อไปนะฝากหนังเข้าไปดูหนังได้
เขา ให้ของขวัญอะไรไหมล่ะวาเลนไทน์
ไปฮ่องกงเมื่อไหร่ไปฮ่องกงเมื่อไหร่จะได้อัปเดต
ติดตามหนังหนูนะคะ ในมูลูนาครูนะคะแล้วก็เข้าโรงฉายพร้อมกันวันที่13มีนาคมนี้ค่ะทุกคน
ไปฮ่องกงเมื่อไหร่
ไปฮ่องกงเมื่อไหร่
ติดตามจะได้แคปรูปถูก
ลง story ไหม
ไปด้วยกันไหมไปด้วยกัน
อ้าวถ้าขวัญชวนพี่ไปพี่ก็ไป
เอาเป็นว่าสถานะตอนนี้สรุปว่า
โสด
โสดแต่
แต่มีคน
มีคนคุยเมื่อกี้เรายังโสดดังอยู่เลยนะ โสดแต่ไม่สนิท
ถ้าเป็นพี่ตอนนี้พี่จะมุกลงไปเดี๋ยวนี้ เออ
อย่าถามหนูเลยดูขอร้อง
อ่ะขึ้นมา
อ่ะขึ้นมา อ่ะขึ้นมาอ่ะ
อ่ะอินเสิร์ตค่ะ MPP โสดอายุมากกว่าเดี๋ยวไปฮ่องกงด้วยกันเริ่มคุยโอเคมองกลางครับ
แต่ว่าโสด
อ่ะใช่ก็โสดก็โสด
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อืม
จีบได้ค่ะ
เออไม่เป็นไรพูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปลูก
ขวัญกล้องพี่ออฟลูกขวัญ
เต็มเลยเนี่ย
ขวัญจ๋า
โอ๊ยบ้ามา
ยายขวัญลูกขวัญ
อ่ะเร็วๆ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ซ้ายมือนี่ก่อนลูกมา ขวัญกล้องพี่ออฟนี่ลูกหันมองกล้องก่อนเพิ่งเขินนี่
แป๊บนึงนะ
อ่ะทำดีๆเราเป็นนักแสดง